โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโปรแกรม View Channel ของผมอีกเช่นเคยนะครับผม แล้วก็สำหรับแอปนี้เอ๊ะโปรแกรมนี้ครับ ผมก็จะมานำเสนอโปรแกรมที่มีชื่อว่า Exterminate It โอ้โห เป็นชื่อที่เรียกยากมากเลย อ่ะ โอเคครับ โปรแกรมนี้ครับก็เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสแกนไวรัส เป็นโปรแกรมสแกนไวรัสนั่นแหละ อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าใช้งาน สามารถที่จะสแกนในเรื่องของไวรัสอินเทอร์เน็ต แล้วก็ข้อมูลในคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็เริ่มทำการสแกนก่อนเลยนี่ครับ ก็เหมือนโปรแกรมสแกนไวรัสทั่วๆไปนะครับอ่าเดี๋ยวขอใช้เวลาสักครู่นะครับในการรอ เดี๋ยวจะตัดมาอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่า โอเคครับ หลังจากที่สแกนไวรัสเสร็จแล้วนะครับ ก็กดไปที่ Exterminate อ่า แล้วกด เอ่อ โอเค อ่า นะครับ คราวนี้มันก็จะมีให้ใส่ activate นะครับ เพื่อทำการยืนยันผลิตภัณฑ์ แล้วก็ copy มีคีย์ให้ข้างล่างนะครับ แต่ว่าจะเป็นรูปแบบออฟไลน์นะครับ แล้วก็วางเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็กดคำว่า activate อ่า หมายเลขผิดพลาดนะครับ ก็คีย์นั้นน่าจะก็ต้องไปที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ นี่ ดับเบิลยู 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 ดอท exterminate it ดอท คอม นะครับ purchase นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บนี้ แต่ว่าจะเป็นแบบเสียเงินนะครับ payment information อ่า software activate เอ่อ ต้อง activate นะครับ ถึงจะ สแกน เอ่อกำจัดไวรัส อ่า ถึงจะใช้ได้เต็ม สมบูรณ์แบบนะครับ ก็ เป็นโปรแกรมที่ ใช้ในการสแกนไวรัสอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่อยากจะมา แนะนำ อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า ข้อเสียก็คือว่ามันไม่ฟรี แต่ก็ โอเค ไม่เป็นไร ผมก็เอามารีวิว ก็เท่านี้นะครับ ก็เพื่อให้ได้ดูว่า มีโปรแกรมดีอีกตัวหนึ่งที่ใช้ในการสแกนไวรัสนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืม ที่สำคัญนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ แล้วก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เจ้าของคลิป แล้วก็ อย่าลืมติดตามกันต่อใน วิดีโอหน้านะครับ วิดีโอต่อไปที่ผมจะมาทำอะไรนั้นนะครับ จะมานำเสนอโปรแกรมอะไรดีๆ แล้วก็น่าใช้งานอีกนะครับ ก็อย่าลืม ติดตามดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ